ฝนก็กำลังจะมาทำเวลาด้วยนะครับ เดี๋ยวมันมืดมันค่ำจุดแล้วใส่เห็นสัญญาณไฟแล้ว
จุดแล้วครับท่าน ว่าเจ้าที่เจ้าฐานนะครับ ยกต่อไฟขึ้นมาคบไฟขึ้นมา จุดสองคน
จุดแล้วครับท่าน
คนเดียว วิ่งวิ่งวิ่ง
จุดแล้ววิ่งออกนะครับ ตามกติกาทุกอย่าง ครับยกตัวขึ้นอย่างสวยงามครับ
เทพบุรพาเป็นค่ายบั้งไฟอันดับต้นๆของหมู่บ้านนะครับ เคยได้คว้าแชมป์มาแล้วหนึ่งสมัย
นะครับเทพบุรพานะครับบางนี่ออกจุดหลายบ้านนะครับ
จับตาดูอีกบั้งหนึ่งครับ
คนมาจ้างหลายนะครับ เทพบุรพา นะครับ
อดีตแชมเปี้ยน
ล่มปล่อยออกมาแล้วนะครับ จะกลางหรือไม่ โอ้กระตุกล่ม กลางหรือไม่ โอ้โห ดักลมพร้อม ได้ควันได้ของพร้อมนะครับบางนี่ ก็น่าจะกลายเป็นโคมลอยไปเลย เหลือประมาณ สามสี่บังนะครับหกโมงพอดีนี่แหละนะครับ โอ้อยู่ในกลุ่มควันนะครับพุ่นนะดักเอาควันอยู่นะตอนนี้
ลำดับที่เจ็ดสิบสองเข้าเลยนะครับศิษย์ช่างวัน
ตอนนี้ลมดักเอาควันอยู่นะครับ โอ้บออกจากควันเลย กำลังดักเอาควันจากของ ควันนี่น่าจะเป็นลมฮ้อนนะครับ ตอนนี้อากาศเย็น ลมฮ้อนมันจะลอยขึ้นเทิงแม่นบ่นะ ตามหลักวิทยาศาสตร์หรือเปล่า ความฮ้อนมันจะลอยขึ้นบน
ครับ ศิษย์ช่างวันแล้วก็จะเป็นสอ
ความเย็นลงล่าง
มิตรสหายสองห้าสามเจ็ดนะครับเข้าเลยนะครับ หลังจากนั้นก็เป็นสายสัมพันธ์ สองห้าสองสี่ใช่ไหมครับศิษย์วัดป่า โอ้สองห้าสองสองศิษย์วัดป่า
ประมาณ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
หลังจากนั้นก็จะเป็น